แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เข้าใจปะฮัลโหล
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมว่าอยู่ในเกม Minecraft ในฉบับมือถือนะครับว่าไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมเล่นในมือถือนะครับเพราะว่าคอมกูพังครับท่านผู้ชม ใช่ครับคอมกูพังครับ แล้วก็อย่างหนึ่งผมไม่มีอะไรจะเล่นแล้วก็คลิปอะไรจะลงนะครับ ก็เลยกลับมาเล่น Minecraft เอ่อเวอร์ชันมือถือสักนิดนึงแล้วกันเนาะ เอ่อไม่รู้ว่าผมจะเล่น <laughs> ผมจะเล่นเป็นซีรีส์จบหรือเปล่านะ เพราะว่า ไอ้เหี้ย Minecraft กูเล่นไม่เคยจบเลยนะครับ นะ ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนหรือว่าอะไรนะ เธอคนที่ติดตามผมมาก็อาจจะเห็นแล้วนะครับว่าผมทำ Minecraft บ่อยมากครับ แล้วก็ไม่เคยจบเลยนะครับ เล่นไม่เคยจบเลย เสียดายวะ เห็นทางตรงนี้นะ ไม่รู้ว่า Minecraft ยังได้รับกระแสนิยมอยู่หรือเปล่า แต่อาจจะมีคนดูอยู่แหละ แต่ว่า ทุกคนอาจจะแบบผิดหวังกับผมก็ได้ว่าผมแบบ อ่า เขาเรียกว่าอัพคลิป Minecraft บ่อยมากนะครับ แต่ว่า Minecraft ผมก็ ยังไม่เคยจบสัก สัก สักซีรีส์เลยนะ นะ เดี๋ยวนะ คือซีรีส์ Minecraft ผมทำไม่เคยจบเลยนะ ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนนะ ตั้งแต่หลายปีที่แล้วแล้วนะครับ ผมกลับมาทำอีกกี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยจบนะ อ๋อ เออ คนดูอยากให้ผมเล่น Minecraft กับแฟนไหม เดี๋ยวผมลองเล่นให้นะ แต่ว่า ผมไม่เล่นนาน ผมจำไม่ได้ว่ามันเล่นกับเพื่อนยังไงอะ เวอร์ชันใหม่ ผมเคยเล่นกับแฟนอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองอัดคลิปนะครับกับแฟนให้ทุกคนดูเอาไหม ถ้าใครอยากดูคอมเมนต์มาครับ แต่ตอนนี้ก็ ขุดเหมืองไปก่อนนะ แต่ปกติผมเป็นคนลงเหมืองก่อนสร้างบ้านนะ ผมไม่ค่อยชอบสร้างบ้านก่อน เพราะว่าทำ ถ้าทำเลมันยังไม่ดีผมยังไม่อยากสร้างนะ จริงๆเราไม่ควรวิ่งเยอะขนาดนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวค่าอาหารเราลดนะ แกะมึงมองหน้ากูทำไมกูเห็นนะ คือ damage ขวานมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ damage ขวานในเกมนี้มันไม่ได้แรงเหมือนใน ใน ในเวอร์ชันนี้มันไม่ได้แรงเหมือนในเวอร์ชันในคอมนะ อะไรอะ แจ้งเตือนอะไรวะเนี่ย ก็เลยแบบ เซ็งๆนิดนึง ไม่ต้องเปลืองเวลาครับ ดาบอีก ผมก็ใกล้สอบแล้วนะคนทุกคนนะ ผมจบมสามแล้วก็ต้องมีสอบเข้ามสี่อีก ผมก็อาจจะมามาหายๆนิดนึงนะ แต่จริงๆก็มาได้ทุกช่วงแหละ เพราะว่า ถามว่าสนใจสอบไหมก็สนใจนะ แต่ว่า ผมเป็นคนแบบไม่นี่มาก ไม่ได้แบบ จะหายไปแบบจริงจังขนาดนั้น เพราะผมเป็นคนแบบ ไม่ค่อยอ่านหนังสือนะ เอาพูดจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ แล้วก็เป็นคนอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องด้วย คือเป็นคนแบบเน้นฝึกทำโจทย์มากกว่านะครับ โอ้ยเสียงหาย โอ้ โห พ่อมึงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีเกาะไม่เล่นด้วยได้ไหม อือหือ มึงแม่นซะด้วยนะ ผมเคยบอกใช่ไหมว่า skeleton ในมือถือมันไม่แม่นอ่ะ มีอยู่คลิปหนึ่งอ่ะ จริงๆมันแม่นนะเว้ย แม่ง ใครบอกไม่แม่นกูตบให้ biome มันไม่ค่อยดีอ่ะท่านผู้ชม ทำไงดีวะ คลิปไมค์ครับกาแฟนะ แต่ไม่รู้มันจะอัดได้ไหมนะ เสียงบางทีมัน bug อะผมไม่ค่อยแบบ ผมไม่ค่อยชอบตรงที่เสียงมัน bug นะ ผมเคยลองอยากอัดอยู่แต่ว่า จะเรียกว่าไงอะ คือพออัดแล้วเสียงมันจะ bug อะ หรือไม่ก็เซิร์ฟมันจะ lag ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เอ๊ะแล้วนี่ไงเรามีเหล็กสองก้อนพอดี โอ้ตัดขนแกะดีกว่า จะได้ไม่ต้องเปลืองเนาะ สร้างบ้านตรงนี้ไม่โอเคหรอก เอาจริงนะ ตอนนี้เราเวลห้าแล้ววะ สร้างบ้านตรงนี้ไม่โอเคเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมจะลอง โอ้ย มีเหล็กอีก ตอนนี้ได้เหล็กก็หรูแล้วนะตอนนี้นะ ไม่จำเป็นต้องไปหาเพชรนะตอนนี้ เฮ้ยเจอแกะอีกแล้ววะ เดี๋ยวจะฆ่าให้หมดเลย เป็นอาหารเนาะ ก็น่าสนอยู่นะ แต่ว่าเก็บไว้เลี้ยงก็ได้นะ แกะหายเว้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวแล้วมันจะกลางคืนแล้วเนี่ย เอาชิบหายแล้ว
แกะหายเว้ย
ชิบหายมีคุยแล้ว เอา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย น่ารักจัง ไม่รู้ ไม่สน ตอนนี้ ตอนนี้ขอหาแกะกูก่อน creeper เกิด โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห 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 กูบอกเลย กูบอกเลยอย่างงี้ กูรอดไหมก่อนตอนนี้ ไม่น่าไว้ ไว้ชีวิตมันเลย แกะหาย ทุกคน แกะหาย แกะกูไปไหนเนี่ย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไล่ล่ากูไม่หยุดเลยเฮ้ย เฮ้ย กูไม่น่าไว้ชีวิตแกะเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยว ฝนตกด้วยโคตรคุยเลย เอ้า ต้องใส่ต้องรอ รอ อุ้ย เนี่ยเจอแต่หมูเว้ย ติดระเบิดไป เออ แม่ง ติดหินเว้ย ไอ้เหี้ย เออบักฮานี่แหม อุ้ย ตายจริง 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 วิ่ง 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 เลือด นี่ไง skill การเอาตัวรอด การเล่น Minecraft มาสิบกว่าปี ซึ่งกูอายุสิบห้า ไอ้ห่านี่ก็ตามจังเอ้ยมึงเพิ่งเกิดอีควาย อีเหี้ยกูหามึงมาตั้งนานลูกอีดอก เฮ้ยนี่ก็ตามจังเลยอีเหี้ยรำคาญ อืมอืมตัดไม่ให้หมดเลยเอา เอ้ยมันฝนตกนี่ว่ะโอ้โห เอาเอาเอา ตายมึงตายดิรอเหี้ยอะไรมึงตายดิมึงตายดิ นี่ไงนี่ไงตายใส่ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยว่ะ ไว้ตัดพายเอาไว้ตัดเออตัดแบบหลายๆสีนะเผื่อเอามามิกซ์รวมกันได้ ทำไมของมันรกหูรกตาจังวะเนี่ย เดี๋ยว จะฆ่าตัวอะไรดีวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ กูลงไงวะเนี่ย สามกันแล้วกัน อ่ะ ปึ๊บสี่อ่าอย่างนี้นะ หนึ่งเอ้ยอย่าดูถูกการสร้างบ้านผมนะครับท่านผู้ชมนะ <laughs> มันสร้างไม่สวยหรอก อ่าเดี๋ยวนับกัน อ่ะหนึ่งสองสามสี่ อ่ะหนึ่งสองสาม ไม่ใช่ดิสามสามสี่แล้วห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอา ต้องเป็นเลขไอ้นี่ดิเออสิบเอ็ดอ่ะเอาสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดแล้วหนึ่งสองสาม เฮียเสียงถ้ำน่ากลัวจังวะ เอาหน้าบ้านไปตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เอาตรงนี้มีไม่ใช่ดิ เออมันต้องงี้เออ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ เสียงอะไรวะ ส่วนตรงนี้ก็ อะไรของกู บ้านยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้นเราจะนอนข้างนอกนะ อุ้ยโอ้โหมันมีระบบมันมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ด้วยถือว่า ทำได้ดี อ่ะเซฟไปก่อนเผื่อตายนะ เออนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ศาลนะ สร้างศาลนะ เก็บยังอ่ะ โอเค น่าจะเก็บแล้วนะ อ่า ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สาม <laughs> หนึ่ง สอง สาม คืออะไร หนึ่ง สอง สาม อ่า ฮึบ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ สร้างอย่างนี้ไปก่อน อ่า แล้วก็หนึ่ง อ่า อย่างนี้โอเคนะ เออ โอเคนะ <laughs> มันโอเคจริงเหรอวะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ หมาป่า มีกระดูกไหม โห ยังไม่ได้ฆ่าสเกเลตันเลย โอ้โห หมาป่าเด็กนี่ว่ะ ไปไกลก่อนเลย หมาป่าเด็กอะ เออ มันก็จะเบี้ยวๆนี่ว่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยแก้นะ ส่วนตรงนี้อะ อ่ะ เป็นอย่างนี้อ่ะ เออ ตรงนี้ต้องเอาออก เราจะสร้างบ้านเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่ายังไงดี แต่ผมอยากสร้างเป็นสแลบนะ อ่ะ สร้างไป เพลินๆเลย เอากูล่วง โอ้ย ห่าเอ้ย ไม่ถนัดเลยวะ โอ้ย อ่า นอนนอนนอนครับเนาะ นี่อย่างนี้นะ นี่บ้านสไตล์ฉันนะ บ้านสไตล์ผมเองอะ ปั๊บ ปั๊บ มา ปั๊บ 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 อ่า ปั๊บ ปั๊บ นี่นะ เป็นเหมือนขี้ขึ้นมาแล้ว อุนจิ คุณผู้ชม ไอ้เหี้ยเอ้ย มันจะมืดอีกแล้ววะ อาหารจะหมดวะน้องๆ เนี่ยมันหยิบมาทีเดียวไม่ได้ กูต้องกดทีละอันเนี่ย โอ้ รำคาญเว้ย มา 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 หมูเด้ง หมูเด้ง ไปต่อเติมพื้นบ้านกันดีกว่าครับ ไอ้ห่า โอเค เอาเป็นว่า มีตรงนี้ แปลกๆ อ่ะ เออ อย่างงี้โอเคเนาะ อ่ะ อ่ะ เอิ่ม แปลกๆ เอ่อ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แปลกๆ เอ่อ ประมาณนี้แหละ อ่าฮะ น่า มันก็แปลกๆนะ มันก็สไตล์ใหม่อะเนาะ เนาะ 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 จริงๆผมไม่เคยสร้างบ้าน เออ ก็ ก็ มันก็คุ้นๆบ้านสไตล์ผมที่เคยสร้างอยู่แต่ว่ามันก็แปลกใหม่นิดนึง นี่ไม่พอนะเนี่ย ทำเป็นเล่น ไม่พอ อ่า แล้วมันเกิดมาได้อีกแล้วอ่ะ สงสัยแม่งกว้างเกิน กูต้องปักท็อตแล้วเนี่ย อุ๊ย เฮียแล้วแม่งยิงกูเจ็บจัด กูไม่ค่อยวุ่นวายเอา ขยันเกิดซะด้วยพวกขี้นี่ สักพักไม่ใช่ skeleton เกิด creeper เกิดกูฮานะ อ่ะ ปักไว้มุม มุม มุม แล้วก็ตรงกลางอันหนึ่ง เออ ก็ข้างหน้า ตรงนี้ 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 อ่า ส่วนข้างหน้านี่ขุดฐานออกให้หมดดีกว่า อ่า แล้วก็กลบด้วยดิน เอาฐานให้ครบก่อน เสียดาย อุ้ยแต่สร้างบ้านใกล้ถ้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยได้ยินเสียงซอมบี้นะ ผมว่ามันอาจจะแบบนอนไม่ได้นะ เอ้าไอ้เหี้ย โอเค อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยว ปึ๊บ วางบล็อก เอาวางเกินอีก เปลือง เอา เปลือง เอา ไปขุดทรายต่อไป ใช่ ต้องรีบจบคลิปแล้ว คลิปมันนานเกิน ขี้เกียจตัด เอ้ย ไม่ใช่ได้ลงพรุ่งนี้เช้าดิ น่าจะตัดเสร็จพรุ่งนี้เช้า น่าจะไม่ได้ตัดเสร็จภายในคืนนี้นะ ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า เอาเฮ้ย เดี๋ยวของข้างในค่อยใส่นะ ท่านผู้ชมนะ อุ้ย เหี้ยก่อทองเลยเหรอ ไอ้ห่า เกิดเยอะจัง กูตาย โอเค <laughs> ยอมตายดีกว่าแม่งเลือดเหลือน้อยเหี้ยข้าวก็ไม่ได้กินเหี้ยเอ้ย แต่เสียดายเลเวลอยู่นะ โอ้ย ตีจังเลย แป๊บนึงเราเก็บของก่อนสิ อืม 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 โอ้ย ตีไม่โดน hitbox แม่งเล็ก อืม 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 จุกก่อน ปุ๊บ นี่ เอ้ย เก็บของให้หมด นอนก็ไม่ได้นี่หว่า แม่งอยู่ใกล้เตียงนอนกูจัด นอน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  หุยนอนได้อยู่วะ หวังว่าจะไม่ตื่นนะ เอ้า ไอ้ห่านี่ เออ ตีกูติดไฟอีก ไอ้บ้า เอ้ย เอ้ย อ้อ มัน drop potato เว้ย อ้าว งี้หวานเจี๊ยบนี่ หวานเจี๊ยบดิ หวานเจี๊ยบดิ อะไรของมึงตั้งนานเนี่ย ไอ้เหี้ย กูยิ่งรีบทำคลิปอยู่ อีเวน อ่า พอแปะเสร็จปุ๊บ สร้างบ้านต่อ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ ปุ๊บ น่าจะพอแล้วนะ โอเค บ้านเราเสร็จสมบูรณ์แล้วท่านผู้ชม ถึงมันจะดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ โอเคครับ ก็เป็นเวลาสมควรแล้วนะ ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> แป๊บนึงนะ เอ้ย จอแม่งไวไปไหนเนี่ย เอ่อ ถ่ายรูปคู่กับบ้านกัน อ่า แป๊บนึง โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชมนะ สำหรับเกม Minecraft โอ้ย แม่งหินบังอะ สำหรับเกม Minecraft ในวันนี้นะครับ อ่า ใครชอบซีรีส์นี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าอยากให้ผมเล่นเกมนี้กับแฟนผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าคอมเมนต์เยอะหรือว่า เอ่อ คอมเมนต์นั้นกดไลค์เยอะนะครับ ก็จะทำนะครับ แต่จริงๆผมก็จะทำอยู่แล้วแหละนะ ก็สามารถให้คะแนนก็ได้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย